ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบ เหตุผลขององค์การต่อสู้ของทั้งสองเมือง สาม อาจารย์เย่หงเหมียนเคยกล่าวไว้ว่าใน Starfield Alliance การวิจัยเกี่ยวกับการถ่ายโอนจิตสำนึกมักเป็นจุดสนใจของความสนใจมาโดยตลอด ในฐานะที่เป็นหุ่นยนต์ที่มีจิตสำนึกของตัวเอง หุ่นยนต์ต้องห้ามจึงถูกจับตามองโดยองค์กรหลักของ Starfield Alliance นับตั้งแต่ที่พวกเขาเกิดมาทุกคนต้องการได้รับเครื่องจักรต้องห้ามและศึกษาความแตกต่างระหว่างจิตสำนึกทางกลไกและจิตสำนึกของมนุษย์ พวกเขาต้องการสังเกตว่าจิตสำนึกเคลื่อนไหวภายในร่างกายของสื่ออย่างไร เพื่อความปลอดภัยของมันเอง Scarlet Demon จึงได้อยู่บนดาวต้นกำเนิด นี่เป็นเพราะว่า Seven Starfield ได้ลงนามในอนุสัญญาการพัฒนา Origin Planet ซึ่งกำหนดว่าบุคคลหรือองค์กรใน Seven Starfield ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาของดาวเคราะห์ต้นกำเนิด เป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาดสำหรับผู้เชี่ยวชาญเครื่องจักรขั้นสูงหรือสูงกว่าที่จะเข้าสู่ดาวเคราะห์ต้นกำเนิดโดยไม่ได้รับอนุญาต ถึงแม้ว่า Scarlet Demon จะทรงพลังแต่ก็มีจำนวนมากกว่านอกจากนี้มันไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่ไร้ความหมาย ดังนั้นมันจึงซ่อนตัวอยู่บนดาวเคราะห์ต้นกำเนิด อย่างไรก็ตามแม้แต่บนดาวดวงแรกยังมีทีมบังคับใช้กฎหมายจาก Starfield Alliance และกองกำลังภายนอกที่ติดสินบนผู้นำระดับสูงของสาธารณรัฐเพื่อจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา ดังนั้น Scarlet Demon จึงกระจายข่าวว่าแกนกลางต้องห้ามมีอยู่และจงใจเกินจริงถึงผลกระทบของแกนกลางต้องห้าม เขากล่าวว่าแกนกลางต้องห้ามเป็นสมบัติที่เหนือกว่ากลไกต้องห้าม และการครอบครองมันสามารถไขความลับขององค์การมีอายุยืนยาวได้ ในความเป็นจริงแกนต้องห้ามนั้นเป็นน้องชายของกลไกต้องห้าม ย้อนกลับไปในตอนนั้นหลังจากผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อนมาก อาจารย์มูหรือที่รู้จักในชื่อก็ได้รับกระแสจิตสำนึกทางกลไกโดยบังเอิญ เธอหยิบหนึ่งในนั้นและสร้างกลไกต้องห้าม เธอเก็บอีกส่วนหนึ่งไว้เพื่อดูว่ามีวิธีฝึกฝนกระแสจิตสำนึกที่เหลืออยู่หรือไม่ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะศึกษามันเธอก็ถูกโจมตีโดยกองกำลังมากมาย กระแสจิตสำนึกที่เหลืออยู่คือแกนกลางต้องห้าม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแผนของ Scarlet Demon ก็มีผลบางอย่างหลังจากที่เผยแพร่แกนกลางต้องห้าม มันก็ได้รับความสนใจน้อยลง หนิงซีพยักหน้าและคิดกับตัวเอง นับตั้งแต่ที่เขาได้ยินคำอธิบายของอิลยาว่าโลกขนาดกลางบุกเข้ามาสู่โลกใบใหญ่ได้อย่างไร เขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับสถานการณ์ในโลกขั้วโลกไทเทเนียม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะของดาวเคราะห์ต้นกำเนิด ตามมาตรฐานของ Starfield Alliance ดาวเคราะห์ต้นกำเนิดนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกทิ้งร้างซึ่งไม่มีค่า แม้ว่าดาวเคราะห์ต้นกำเนิดจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์และมีความหมายเชิงสัญลักษณ์บางอย่าง แต่เมื่อเผชิญกับประโยชน์ที่แท้จริง ความหมายเชิงสัญลักษณ์นี้ไม่มีประโยชน์มากนัก เหตุใดดูเหมือนว่ากองกำลังหลักของทุ่งเจ็ดดาวจึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาของดาวเคราะห์ต้นกำเนิด ดาวเคราะห์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามดาวดวงที่หนึ่งคือ Banner Planet มีหุ่นยนต์ขั้นสูงมากกว่า หนึ่งแสนตัวและหุ่นยนต์ที่มีบรรดาศักดิ์หลายร้อยตัว พลังประเภทนี้สามารถส่งกลไกขั้นสูงไปปราบปรามทุกสิ่งบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิดได้อย่างง่ายดาย เปลี่ยนทุกคนบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิดให้เป็นเครื่องมือและทำงานเพื่อพวกเขา ทำไมพวกเขาถึงต้องใช้คะแนนดาวจำนวนมากเพื่อให้สาธารณรัฐนอสผลิตหุ่นยนต์ได้ หนิงซีไม่ได้คิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน เขารู้สึกว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากสถานะพิเศษของดาวเคราะห์ต้นกำเนิดและการตรวจสอบและสมดุลของสนามดาวหลักต่างๆ ตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว มันก็ค่อนข้างแปลกสถานะและการรักษาของดาวเคราะห์ต้นกำเนิดนั้นแปลกเกินไปเล็กน้อย แผนการช่วยเหลือดาวเคราะห์ต้นกำเนิดนั้นมีการพูดคุยกันมานานกว่าร้อยปีก่อนที่จะได้ข้อสรุป นอกจากนี้อนุสัญญาการพัฒนา Origin Planet ยังจำกัดองค์กรต่างๆและปกป้องการพัฒนาโลกอย่างเสรี เบื้องหลังทั้งหมดนี้มีร่องรอยขององค์การจัดเตรียมของมนุษย์ หนิงซือเดาว่าคงเป็นปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของขั้วโลกไทเทเนียม หลังจากสัมผัสถึงสิ่งกีดขวางและข้อจำกัดของไทเทเนียมโพเวิลด์แล้วพวกเขากำลังค้นหาวิธีที่จะทะลุผ่าน เมื่อโลกลึกลับอันกว้างใหญ่ถูกกำหนดให้ตกลงมาในระดับเดียวกัน เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงเหล่านี้สัมผัสได้ถึงโอกาสในการบุกทะลวงอย่างคลุมเครือ และโอกาสนี้ก็อยู่บนดาวเคราะห์ต้นกำเนิด ดังนั้นการโจมตีครั้งใหญ่เหล่านี้จึงสนับสนุนเจ้าหน้าที่บนดาวเคราะห์ต้นกำเนิดและเปิดสงครามระหว่างทั้งสองเมือง โดยต้องการต่อสู้เพื่อควบคุมดาวเคราะห์ต้นกำเนิด นี่คือเหตุผลที่แท้จริงสำหรับการต่อสู้ของสองเมือง ไม่ใช่เพียงเพราะการค้นพบเหมืองพลังงานซูเปอร์ฮีเลียมอย่างแน่นอน แม้ว่าไทเทเนียมโพเวิลด์จะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาก แต่ธรรมชาติของสังคมผู้เข้มแข็งก็ถูกเปิดเผย เหตุการณ์สำคัญเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในสนามดาวดวงที่หนึ่งให้กลายเป็นดินแดนรกร้างแห่งสงครามเนื่องจากโอกาสที่ลวงตา คนธรรมดานับหมื่นล้านคนเสียชีวิต บทที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เทคนิคการสะท้อน หนึ่ง เมื่อความรุนแรงของสงครามรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น อารยธรรมบนโลกต้นกำเนิดก็เริ่มเสื่อมถอยลง เมื่อนั้นคนสำคัญเหล่านี้จึงตระหนักได้ว่าหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไป ก่อนที่พวกเขาจะสามารถควบคุมดาวเคราะห์ต้นกำเนิดและหาโอกาสที่จะทะลุทะลวงไปได้ ดาวเคราะห์ต้นกำเนิดทั้งหมดก็จะหายไป พวกเขาต้องหาทางอื่นในการหาโอกาสลวงตาที่จะทะลุผ่าน ดังนั้นภาพใหญ่เหล่านี้จึงบรรลุฉันทามติที่จะปล่อยให้ดาวเคราะห์ต้นกำเนิดพัฒนาไปเองและห้ามไม่ให้กองกำลังภายนอกเข้ามารบกวน สำหรับการอนุมัติแผนช่วยเหลือสำหรับดาวเคราะห์ต้นทางในปีนี้ จะต้องเป็นเพราะเมื่อเวลาที่โลกใหญ่ลึกลับล่มสลายใกล้เข้ามามากขึ้น ความรู้สึกของโอกาสก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆภาพใหญ่เหล่านี้รู้สึกว่าอัจฉริยะที่จะนำมาซึ่งความก้าวหน้ากำลังจะปรากฏบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิด ดังนั้นคนเหล่านี้จึงพูดคุยและตัดสินใจที่จะใช้วิธีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำอัจฉริยะของดาวเคราะห์ต้นกำเนิดมาสู่ Starfield Alliance เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นกลาง Training Planet จึงมีหน้าที่ต้อนรับบุคคลสำคัญเข้ามาในโรงเรียน จากรูปลักษณ์ของมันช่องสามช่องบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิดเพื่อเข้าสู่ Training Planet Advanced Mecha Academy น่าจะเป็นกับดักที่ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มใหญ่ เมื่อนักเรียนทั้งสามคนนี้เข้าสู่ดาวเคราะห์ไทหนิง ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาอาจจะอยู่ภายใต้การดูแลของบุคคลสำคัญ อย่างไรก็ตามหนิงซือจะไม่ยอมแพ้ต่อโควต้าเพื่อศึกษาต่อ เพราะนี่คือข้อกำหนดของภารกิจหลัก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยความแข็งแกร่งของนิ่ง เอส เอช ไอ เขาไม่กลัวที่จะถูกจับตามองจากภาพใหญ่เหล่านี้ หลังจากได้ยินคำพูดของนิโก้ในที่สุดนิ่ง เอส เอช ไอ ก็เข้าใจว่าทำไมสกาเลตเดมอนถึงต้องการให้สกาเลตเข้าร่วมในหลักสูตรฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรของสถาบันและได้รับสถานที่สำหรับศึกษาต่อ นี่เป็นเพราะว่าสกาเลตเดมอนรู้ว่าเมื่อฮอตช็อตออกจากดาวเคราะห์ต้นกำเนิดสิ่งที่เรียกว่า Origin Planet Development Convention จะสูญเสียพลังผูกพันของมันหากมันยังคงอยู่บนดาวเคราะห์ต้นกำเนิด มันจะถูกติดตามโดยกลุ่มใหญ่ต่างๆอย่างแน่นอน ถ้านายน้อยของเขาสกาเลตได้รับที่สำหรับการศึกษาต่อ มันจะทำให้สกาเลตเดมอนปลอดภัยยิ่งขึ้นแทน นี่เป็นเพราะว่าคนสำคัญเหล่านั้นที่กระตือรือร้นที่จะทะลุผ่านไม่รู้ว่าควรให้โอกาสกับใคร หรืออาจจะเป็นทั้งสามคน ดังนั้นแม้ว่าทั้งสามคนจะได้รับการตรวจสอบ แต่ความปลอดภัยของพวกเขาก็จะได้รับการรับประกันในขณะนี้ ดูเหมือนว่าสกาเลตเดมอนจะเสี่ยงกับการทำเช่นนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ปลอดภัยอย่างยิ่ง นิ่ง เอส เอช ไอ คิดถึงสกาเลตเดมอนและพูดกับนิโก้ว่าสกาเลตจากชั้นเรียนของเราเป็นเจ้าของสกาเลตเดมอนที่เป็นเครื่องจักรต้องห้ามคุณรู้เรื่องนี้ไหม ฉันรู้ เป็นเพราะรูปร่างหน้าตาของสกาเลตฉันจึงรู้วิธียืดอายุของอาจารย์มูรากะ นิโก้พยักหน้า นิโก้อธิบายให้นิ่ง เอส เอช ไอ ฟังอย่างละเอียดถึงสิ่งที่มูราก้าบอกเธอก่อนหน้านี้เธออธิบายว่าทำไมสกาเลตเดมอนถึงต้องการหาปรมาจารย์และใช้เทคนิคการทำสมาธิต้องห้ามของสกาเลตเพื่อยืดอายุของมัน หลังจากที่หนิงซือได้ยินสิ่งนี้ เขาก็คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าเหตุใดจิตสำนึกทางกลเช่นแกนต้องห้ามจึงสามารถถ่ายโอนไปยังเครื่องอื่นได้ แต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จิตสำนึกของมนุษย์จะถูกถ่ายโอน อะไรคือความแตกต่าง นิโก้ตอบว่า เพราะจิตสำนึกยังต้องการร่างกายที่เหมาะสมเพื่อความอยู่รอด นี่ก็เหมือนกับจำนวนคนป่วยและจิตสำนึกก็จะง่วงนอน อย่างไรก็ตาม เมื่อร่างกายอยู่ในสภาพดีจิตสำนึกของพวกเขาก็จะตื่นตัวมาก จิตสำนึกด้านกลไกเกิดขึ้นจากเครื่องจักร ดังนั้นจึงค่อนข้างง่ายที่จะถ่ายโอนระหว่างเครื่องจักรต่างๆ อย่างไรก็ตามความยากลำบากนี้สัมพันธ์กับจิตสำนึกของมนุษย์เท่านั้น ความยากโดยรวมนั้นสูงมากจริงๆ ดูเหมือนง่ายมากสำหรับฉันที่จะโอนแกนต้องห้ามในตอนนี้ แต่จริงๆ แล้วฉันได้เตรียมตัวสำหรับการโอนย้ายนี้ภายใต้คำแนะนำของอาจารย์มูรากะมาตลอดสิบปีที่ผ่านมา ผู้อื่นจะมองไม่เห็นความยากลำบากและงานที่เกี่ยวข้อง มีปัญหาใหญ่ที่สุดสองประการเมื่อจิตสำนึกของมนุษย์ถูกถ่ายโอนไปยังเครื่องจักร ประการแรกคือทำอย่างไรให้จิตสำนึกของมนุษย์ออกจากร่างกายปัจจุบัน ประการที่สองคือวิธีที่จิตสำนึกของมนุษย์จะปรับตัวเข้ากับร่างกายที่เป็นกลไก หรือจิตสำนึกของมนุษย์จะได้รับสารอาหารจากร่างกายที่เป็นกลไกเพื่อรักษาความอยู่รอดได้อย่างไร นิโก้จิบน้ำอีกครั้งเพื่อกลั้นหายใจ เธอกล่าวต่อว่า ฉันอยากจะแก้ปัญหาทั้งสองนี้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์มาโดยตลอด เมื่อคุณให้บันทึกการวิจัยของบอลแก่ฉันเท่านั้นหนึ่งจึงตระหนักว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของจิตสำนึก ฉันตรวจสอบทุกประเด็นและทุกความเป็นไปได้ที่เสนอไว้ในสมุดบันทึกอย่างรอบคอบ ล้วนเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมันน่าทึ่งจริงๆ โดยเฉพาะเทคนิคการสะท้อน หนึ่งรู้สึกว่าเทคนิคการสั่นพ้องเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ สมุดบันทึกนี้ช่วยฉันได้มากทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณหนิงการได้พบคุณถือเป็นโชคดีที่สุดของฉัน หนิงซือไม่พอใจกับคำชมของนิโก้มากเกินไป สมุดบันทึกนี้เป็นประสบการณ์การวิจัยที่นิโก้จะมีในอนาคต ระบบเกมได้มาจากระบบเกมล่วงหน้าเพื่อให้นิโก้มีแรงบันดาลใจบางอย่างเท่านั้น หากสมุดบันทึกนี้ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น คงเป็นเพียงการคาดเดาที่ไม่มีมูลและกระจัดกระจายเท่านั้น ก็คงไม่เกิดประโยชน์มากนักมีเพียงนิโก้เท่านั้นที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดของนิโก้และพัฒนาความก้าวหน้าในการวิจัยของเธอได้ ในท้ายที่สุดนิโก้ก็ยังคงแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หนิงซือเทน้ำลงในถ้วยของนิโก้แล้วพูดว่า อะไรคือหลักการเบื้องหลังเทคนิคการสั่นพ้อง ตอนนี้สามารถรับรู้ได้แล้วหรือยัง เมื่อพูดถึงแนวคิดใหม่ของเธอนิโก้รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยดวงตาโตของเธอซึ่งมีความชัดเจนเปล่งแสงเจิดจ้า สิ่งที่เรียกว่าเทคนิคการสั่นพ้องเป็นกระบวนการที่จิตสำนึกของมนุษย์ริเริ่มในการศึกษาและเลียนแบบส่วนหนึ่งของจิตสำนึกทางกล จิตสำนึกของมนุษย์จะค่อยๆปรับความผันผวนของจิตสำนึกของตัวเองให้เหมือนกับจิตสำนึกทางกลทุกประการ มันจะสะท้อนกับจิตสำนึกทางกลและค่อยๆดูดซึมจิตสำนึกทางกล นิโก้ชี้ไปที่หุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่นอกห้องควบคุมและพูดอย่างตื่นเต้นว่า ตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์อายุยืนตอนนี้ถูกควบคุมโดยจิตสำนึกทางกลไกของแกนกลางต้องห้าม ถ้าหนึ่งใช้เทคนิคการสั่นพ้องเพื่อเลียนแบบความผันผวนของจิตสำนึกของแกนต้องห้ามอย่างต่อเนื่อง มันจะสะท้อนกับฉัน บทที่ สามร้อยเก้าสิบสอง เทคนิคการสะท้อน สอง แล้วจิตสำนึกของเราจะค่อยๆหลอมรวมกับแกนต้องห้าม ตามทฤษฎีแล้วท้ายที่สุดแล้วแกนกลางต้องห้ามก็จะถูกฉันดูดซึมไปจนหมด จิตสำนึกของฉันจะสามารถใช้แกนกลางต้องห้ามเป็นสะพานเพื่อถ่ายโอนเข้าสู่เมชาได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากได้ยินการแนะนำของนิโก้แล้วนิ่ง เอส เอช ไอ ก็เริ่มสนใจเทคนิคการสั่นพ้องเขาถามว่าการหักล้างเทคนิคการสั่นพ้องของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณต้องการให้ฉันยืมบอลคุณไหม พลังการประมวลผลของมันแข็งแกร่งมากและสามารถช่วยคุณในการค้นคว้าของคุณได้ หนิงคุณลืมไปแล้วเหรอ คุณได้อนุญาตให้บอลช่วยฉันในการค้นคว้าของฉันแล้ว นิโก้ตอบกลับ แนวคิดเบื้องต้นของเทคนิค Resonance ได้รับการพัฒนาและตรวจสอบโดยการจำลองของบอล มันควรจะเป็นไปได้ ตอนนี้เมชาอายุยืนได้ถูกสร้างขึ้นแล้วหนึ่ง สิบเอ็ดรู้ในอีกไม่กี่วันว่าเทคนิค Resonance นั้นมีประโยชน์หรือไม่ หนิงซีเข้าใจความหมายเบื้องหลังคำพูดของนิโก้ เธอต้องการใช้ลองกวิตี้เมชาเป็นการทดลองและฝึกฝนเทคนิค Resonance เป็นการส่วนตัวเพื่อให้จิตสำนึกของเธอสะท้อนกับแกนกลางต้องห้ามภายในลองกวิตี้เมชา หนิงซีต้องเตือนเขาแกนพลังฮีเลียมของลองกวิตี้เมชาคือส่วนย่อยของบอลตัวย่อยของบอลก็มีจิตสำนึกเช่นกัน หากคุณต้องการที่จะสะท้อน คุณอาจต้องจัดการกับจิตสำนึกทางกลสองส่วน นอกจากนี้ร่างกายลูกของบอลยังถูกควบคุมโดยบอลอีกด้วย ตามทฤษฎีแล้วแหล่งพลังงานของลองกวิตี้เมชาถูกควบคุมโดยบอลเมื่อคุณเลือกลองกวิตี้เมชาเป็นร่างที่สองของคุณแล้วคุณอาจถูกควบคุมโดยบอลไปตลอดชีวิต นิโก้มองนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างเสน่หาและกระซิบว่าไม่เป็นไรบอลเป็นผู้ช่วยที่ชาญฉลาดของคุณหนึ่งอย่ารังเกียจที่จะถูกคุณควบคุม นอกจากนี้อาจารย์มูรากะยังเหลือเวลาไม่มากแล้ว ฉันต้องเร่งพัฒนาเทคนิคการสะท้อนกลับให้เร็วขึ้น นิโก้แปรงผมที่เปียกโชกของเธอและพูดต่อ สำหรับจิตสำนึกทั้งสองในลองกวิตี้เมชาฉันจะนำทางแกนกลางต้องห้ามเพื่อกลืนกินจิตสำนึกของบอลก่อนที่จะเริ่มฝึกฝนเทคนิค Resonance เมื่อเทคนิคการสั่นพ้องเป็นไปได้แล้ว หนิงฉันยังต้องการให้คุณช่วยฉันสร้างหุ่นยนต์ขั้นสูง และใช้ร่างกายย่อยของบอลเป็นแกนพลังด้วย ครูมูรากะ หนิงซีโบกมือและขัดจังหวะนิโก้ เมชาก็โอเคด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาแผนการออกแบบก็พร้อมแล้วบอลจะสร้างเครื่องจักรอายุยืนยาวอีกอัน คงจะแล้วเสร็จภายในประมาณสิบวัน มันยังคงเป็นปัญหาเดิมๆถ้าอาจารย์มุรากะเข้าไปในหุ่นยนต์พร้อมกับบอล เธอจะถูกฉันจำกัดด้วยคุณต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจนกับเธอ นิโก้มองนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างซาบซึ้งและพูดว่า ฉันได้สื่อสารกับอาจารย์มูรากะแล้วเธอสบายดีจริงๆ คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงตั้งใจที่จะเดินไปตามเส้นทางของเทคนิคการสั่นพ้อง เป็นเพราะบอลมีความสามารถในการแบ่งตัว และส่วนย่อยของมันมีจิตสำนึกทางกลไกที่เรียบง่ายมาก ด้านที่ยากที่สุดสองประการของเทคนิคการสะท้อนกลับคือการเลียนแบบความผันผวนของจิตสำนึกทางกลและทำให้มันสะท้อนออกมาได้อย่างไร ฉันค้นคว้าเรื่องนี้เกือบเสร็จแล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่แก้ไม่ได้มากที่สุด ในระหว่างการสั่นพ้องผู้ที่ฝึกฝนเทคนิคการสั่นพ้องจะถูกดูดซึมได้อย่างง่ายดายด้วยจิตสำนึกทางกล ทุกเสียงสะท้อนคือสงครามแห่งจิตสำนึก ผู้ที่ฝึกฝนเทคนิคการสะท้อนกลับจะปรับคลื่นแห่งจิตสำนึกให้มีความถี่เดียวกันกับจิตสำนึกทางกล เป็นกระบวนการดูดซึมด้วยจิตสำนึกทางกล ถ้าเขาไม่ระวังจิตสำนึกด้านกลไกอาจจะได้เปรียบ จิตสำนึกของมนุษย์จะถูกหลอมรวม และร่างกายจะถูกควบคุมโดยจิตสำนึกทางกล ตัวอย่างเช่นถ้าฉันใช้เทคนิคการสั่นพ้องเพื่อดูดกลืนปีศาจแดง ซึ่งเป็นเครื่องจักรต้องห้ามที่มีพลังจิตอันทรงพลัง ผลลัพธ์ก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าฉันจะถูกดูดกลืนโดยปีศาจแดงแทน พลังจิตของฉันจะตายไปโดยสิ้นเชิง และร่างกายของฉันจะถูกควบคุมโดยปีศาจแดง ดังนั้นเป้าหมายของเทคนิคการสั่นพ้องคือจิตสำนึกทางกลไก สติยิ่งง่ายยิ่งดียิ่งมีสติสัมปชัญญะง่ายเท่าไรก็ยิ่งดูดซึมได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ในเรื่องนี้ตัวย่อยของบอลตรงตามเงื่อนไขนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นอาจารย์มูรากะจึงโชคดีอย่างยิ่งที่ได้พบกับคุณและบอล เมื่อมาถึงจุดนี้คิ้วที่สวยงามของนิโก้ขมวดและเธอถามด้วยความสับสนว่า ตามบันทึกการวิจัยที่คุณให้ฉัน หลังจากที่เทคนิคการสะท้อนกลับประสบความสำเร็จ เรายังคงต้องค้นคว้าและพัฒนาวิธีสร้างจิตสำนึกทางกลอย่างง่ายๆต่อไปหากเราสามารถสร้างจิตสำนึกเชิงกลง่ายๆจำนวนมากควบคู่กับเทคนิคการสั่นพ้องเทคโนโลยีการถ่ายโอนจิตสำนึกก็จะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ขั้นแรกมนุษย์สามารถทำให้เครื่องจักรผลิตจิตสำนึกเชิงกลไกง่ายๆจากนั้นใช้เทคนิคการสั่นพ้องเพื่อดูดซึมจิตสำนึกของสื่อ ถ่ายโอนจิตสำนึกของพวกเขาเองไปยังกลไก และด้วยเหตุนี้จึงเปลี่ยนแปลงร่างกายของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามมีหนึ่งคนพบว่ามันแปลกมากสมุดบันทึกนี้เป็นผลการวิจัยของบอลอย่างชัดเจน ความสามารถในการแบ่งส่วนของบอลสามารถสร้างร่างกายย่อยที่มีจิตสำนึกทางกลธรรมดาได้ แล้วทำไมมันถึงบอกว่ามันต้องการวิจัยวิธีในการสร้างจิตสำนึกทางกลอย่างง่ายจำนวนมาก สิ่งนี้ขัดแย้งกันจริงๆ การสังเกตของนิโก้เฉียบคมมากเหตุผลก็คือสมุดบันทึกไม่ได้มาจากบอล ทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำโกหกเล็กๆน้อยๆของนิ่ง เอส เอช ไอ สมุดบันทึกนี้แต่เดิมเป็นประสบการณ์การค้นคว้าของนิโก้เองมันไม่เกี่ยวอะไรกับบอลเลยจากมุมมองของนิโก้มันเป็นเรื่องปกติที่เธอต้องการค้นคว้าวิธีสร้างจิตสำนึกเชิงกลไกง่ายๆ หนิงที่ไม่ต้องการให้คำโกหกสีขาวของเขาถูกเปิดเผย ดังนั้นเขาจึงอธิบายว่าจำนวนตัวย่อยที่บอลแยกออกเป็นจำนวนจำกัด มีเพียงส่วนย่อยของลูที่สามารถดูดซับพลังงานได้ แม้ว่าส่วนย่อยอื่นๆจะมีจิตสำนึก แต่ก็ไม่มีความสามารถในการดูดซับพลังงานและไม่สามารถกลายเป็นแกนกลางของเครื่องจักรได้ โดยธรรมชาติแล้วพวกมันไม่สามารถกลายเป็นเป้าหมายขององค์การถ่ายโอนจิตสำนึกของมนุษย์ได้ เป้าหมายของบอลน่าจะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ดังนั้นจึงต้องการพัฒนาวิธีที่จะผลิตจิตสำนึกเชิงกลไกง่ายๆจำนวนมาก บทที่ สามร้อยเก้าสิบสาม เทคนิคการสะท้อน สาม นิโก้ยอมรับคำอธิบายของนิ่ง เอส เอช ไอ หนิงซือคิดว่านิโก้จะสัญญาว่าเธอจะพัฒนาวิธีสร้างจิตสำนึกเชิงกลไกง่ายๆจำนวนมากเขาไม่ได้คาดหวังให้นิโก้คิดอย่างอื่น หนิงไม่เพียงแต่เราไม่สามารถวิจัยการผลิตจิตสำนึกทางกลได้ แต่เมื่อเรามีความสามารถในอนาคต เราต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นทำการวิจัย ถ้าเทคนิคการสั่นพ้องของฉันสามารถถ่ายทอดจิตสำนึกได้ เราก็สามารถสร้างเครื่องจักรจำนวนมากด้วยจิตสำนึกของมนุษย์ได้ นี่เทียบเท่ากับหุ่นยนต์ต้องห้าม หรือแม้แต่ทรงพลังยิ่งกว่าหุ่นยนต์ต้องห้ามด้วยซ้ำ นี่เป็นเพราะว่าหากหุ่นยนต์มีจิตสำนึก พวกเขาจะใช้ร่างกายของตัวเองในการต่อสู้ ไม่เหมือนมนุษย์ที่ต้องควบคุมหุ่นยนต์ ยิ่งไปกว่านั้นเมชาที่มีสติยังรักษาได้ง่ายกว่า และวิวัฒนาการของฟังก์ชันเมชาก็จะเร็วขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากร่างกายย่อยของบอลมีความสามารถในการดูดซับพลังงาน แกนพลังงานฮีเลียมของเครื่องจักรจึงสามารถค่อยๆเติบโตได้ ตอนนี้บอลมีร่างกายย่อยระดับสองจำนวนหนึ่งร้อยตัวเราสามารถสร้างหุ่นยนต์จิตสำนึกของมนุษย์ได้หนึ่งร้อยตัวคุณสามารถควบคุมกลไกจิตสำนึกของมนุษย์ทั้งหนึ่งร้อยเหล่านี้ได้ผ่านทางส่วนย่อยของบอล หากความสามารถของแผนกบอลสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมได้แอร์และมันสามารถแบ่งออกเป็นส่วนย่อยได้มากขึ้น เราก็สามารถสร้างกองทัพเครื่องจักรที่มีจิตสำนึกของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์และกวาดล้างทุ่งเจ็ดดาวเพื่อเป็นเจ้าเหนือหัวของพันธมิตรทุ่งดาราหนิงซีเข้าใจคำพูดของนิโก้ตราบใดที่สังคมมนุษย์ไม่มีวิธีสร้างจิตสำนึกเชิงกลไกธรรมดาธรรมดาความสามารถของบอลไอก็เป็นวิธีเดียวที่จะสร้างจิตสำนึกเชิงกลไกธรรมดาธรรมดาได้ มนุษย์ทุกคนที่ต้องการถ่ายทอดจิตสำนึกของตนและมีอายุยืนยาวต้องใช้ร่างกายย่อยของบอลส่วนย่อยเหล่านี้ถูกควบคุมโดยบอลซึ่งเทียบเท่ากับนิ่ง เอส เอช ไอ ที่ควบคุมคนเหล่านี้หนิงซือสามารถใช้ร่างกายย่อยของบอลเพื่อพัฒนากองทัพจักรกลได้โดยสิ้นเชิง นิโก้สามารถเห็นสิ่งนี้เธอรักนิ่ง เอส เอช ไอ จากก้นบึ้งของหัวใจดังนั้นเธอจึงยืนเคียงข้างนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อประโยชน์ของนิ่ง เอส เอช ไอ คำถามสำคัญตอนนี้คือว่าเทคนิคการสะท้อนกลับของนิโก้จะได้ผลจริงหรือไม่หากเทคนิคการสั่นพ้องของนิโก้สามารถถ่ายโอนจิตสำนึกได้นิ่ง เอส เอช ไอ จะต้องใช้คะแนนทักษะที่เหลือของบอลเพื่อยกระดับทักษะดิวิชั่นของบอลไปสู่ระดับสูงสุดหนิงซีจมอยู่กับความคิดลึกๆและไม่ได้พูดอะไร เมื่อเห็นสิ่งนี้นิโก้ก็ไม่ได้รบกวนเขาแต่เธอกลับดื่มน้ำอีกคำหนึ่งและรอคำแนะนำของนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างเงียบๆหนิงซีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเราจะทำตามที่คุณพูดเราจะไม่ทำการวิจัยเกี่ยวกับจิตสำนึกด้านกลไกและเราจะห้ามการวิจัยที่เกี่ยวข้องในสาธารณรัฐนอส ในอนาคตดินแดนทั้งหมดภายใต้การควบคุมของเราจะถูกห้ามไม่ให้ค้นคว้าจิตสำนึกทางกลไกหนิงซีมองดูใบหน้าที่สวยงามของนิโก้แล้วพูดกับเธอว่าคุณสามารถลองใช้เทคนิคการสั่นพ้องได้แต่อย่าเสี่ยงเลยเมื่อเจออันตรายให้หยุดเมื่อไรก็ได้เข้าใจไหม จิตสำนึกและจิตใจเป็นส่วนที่คาดเดาไม่ได้และเปราะบางที่สุดของมนุษย์เสมอเมื่อพูดถึงการฝึกฝนจิตสำนึกความผิดพลาดที่ไม่ระมัดระวังเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การสาปแช่งชั่วนิรันดร์ ในความเห็นของนิ่ง เอส เอช ไอ แม้ว่าเทคนิคการสั่นพ้องจะไม่ประสบความสำเร็จตราบใดที่นิโก้ซึ่งเป็นคนฮอตช็อตยังคงอยู่มันก็จะมีวิธีการใหม่อยู่เสมอ หากนิโก้ตกอยู่ในอันตรายนิ่ง เอส เอช ไอ จะต้องประสบกับความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ จริงๆแล้วนิ่ง เอส เอช ไอ ต้องการโน้มน้าวนิโก้ให้ปล่อยให้มูราก้าครูของเธอเป็นคนแรกที่ทำการทดลองเขาต้องการให้มูรากาฝึกฝนเทคนิคการสั่นพ้องในขณะที่นิโก้ตรวจสอบข้อมูลจากด้านข้าง อย่างไรก็ตามเมื่อเขานึกถึงบุคลิกของนิโก้ซึ่งภายนอกอ่อนโยนแต่ภายในแข็งแกร่งและเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์เป็นอย่างมากเขาคิดว่าแม้ว่าเขาจะพูดออกไปเธอก็จะไม่ฟัง ดังนั้นนิ่ง เอส เอช ไอ จึงไม่พยายามโน้มน้าวเธออีกต่อไปเขาแค่เตือนนิโก้ให้ระวัง เมื่อได้ยินความกังวลของนิ่ง เอส เอช ไอ ที่มีต่อเธอรอยยิ้มอันแสนหวานก็ปรากฏบนใบหน้าของนิโก้เธอพูดกับหนิงซีว่าอย่ากังวลหนิงรู้ขีดจำกัดของฉันแล้ว ออกไปข้างนอกและติดตามอาจารย์เย่หงเมียนเธอยืนอยู่ข้างนอกคนเดียวเป็นเวลานานฉันเหงื่อออกไปหมดฉันจะอาบน้ำก่อน หลังจากพูดอย่างนั้นนิโก้ก็ใช้กุญแจเครื่องจักรเพื่อเก็บลองกุยตี้เมชาและกลับไปที่หอพักของเธอเพื่ออาบน้ำหนิงซีเดินออกจากห้องควบคุมและเชิญเย่หงเมียนมารับประทานอาหารอีกครั้งเขายังคงต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของเขาในการบำรุงรักษาเครื่องจักรกับเย่หงเมียน บทที่สามร้อยเก้าสิบสี่ความสำเร็จหนึ่ง สามวันต่อมานิโก้ไปหานิ่ง เอส เอช ไอ อย่างตื่นเต้นใบหน้าของเธอแดงและริมฝีปากของเธอก็สั่นหนิงฉันทำสำเร็จแล้วการวิจัยของฉันประสบความสำเร็จนิ่ง เอส เอช ไอ อยู่ในโรงงานผลิตของ Bright Universe และดูแลรูยี่เมชาเมื่อเขาได้ยินเสียงตะโกนอย่างตื่นเต้นของนิโก้เขาก็ยิ้มและพูดว่าเทคนิคการสะท้อนกลับประสบความสำเร็จหรือไม่ ยินดีด้วยนิโก้เป็นไปตามคาดเมื่อนิโก้เห็นนิ่ง เอส เอช ไอ เธอไม่สามารถจับมันไว้ได้อีกต่อไปและโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของนิ่ง เอส เอช ไอ หนิงซีไม่ได้ทำให้อารมณ์เสียเขาอุ้มนิโก้ไว้ในอ้อมแขนอย่างมีความสุขและหมุนตัวเธอไปในอากาศเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ร่วมกับเธอ หลังจากที่ทั้งสองคนเล่นกันสักพักนิโก้ก็ปล่อยลองกุยตี้เมชาออกจากเมชาคีของเธอและพูดกับนิ่ง เอส เอช ไอ ว่าเทคนิครีโซนานประสบความสำเร็จแล้วฉันได้หลอมรวมจิตสำนึกทางกลไกของแกนกลางต้องห้ามและจิตสำนึกของมันก็เข้าสู่กลไกจักรกลอายุยืนแล้ว แล้วร่างกายมนุษย์ดั้งเดิมของคุณล่ะคุณต้องการที่จะละทิ้งมันโดยสิ้นเชิงหนิงซีถามนิโก้ส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่สถานะปัจจุบันของฉันคือหนึ่งสามารถควบคุมทั้งเครื่องจักรและร่างกายดั้งเดิมของฉันได้ด้วยจิตสำนึกของฉัน หากจักรกลถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงร่างกายของฉันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นและจิตสำนึกของฉันก็จะกลับมาสู่ร่างกายมนุษย์ของฉันโดยสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาฉันยังคงสามารถใช้เทคนิคการสั่นพ้องและเลือกจิตสำนึกทางกลที่เรียบง่ายเพื่อสะท้อนกลับอีกครั้งจากนั้นฉันก็สามารถมีร่างเมชาได้อีกครั้ง ถ้าร่างกายมนุษย์ของฉันตายจิตสำนึกของฉันก็เข้าสู่เมชาโดยสมบูรณ์และฉันจะกลายเป็นเครื่องจักรต้องห้ามเหมือนปีศาจสีแดง อย่างไรก็ตามนั่นจะน่าเบื่อเกินไปร่างกายของเมชาไม่มีประสาทสัมผัสที่หลากหลายเหมือนมนุษย์มันไม่ไวต่ออาหารการกอดและความรู้สึกอื่นๆเหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ละทิ้งร่างกายมนุษย์อีกต่อไปตอนที่ฉันออกแบบลองกวิตี้เมชาฉันได้พิจารณาประเด็นนี้แล้ว ฉันได้ติดตั้งห้องควบคุมโภชนาการภายในลองกวิตี้เมชาเป็นพิเศษเมื่อฉันเคลื่อนไหวในร่างกายของสื่อร่างกายมนุษย์ของฉันก็นอนลงในห้องโภชนาการและนอนหลับได้หนิงซีพยักหน้าและไม่เปิดเผยข้อแก้ตัวของนิโก้ในความเห็นของเขาเหตุผลหลักที่สุดว่าทำไมนิโก้จึงไม่ละทิ้งร่างกายมนุษย์ของเธอก็เพราะความสวยงาม สำหรับผู้หญิงสวยโดยเฉพาะคนที่มีคนที่เธอชอบถ้ารูปร่างหน้าตาของเธอกลายเป็นเครื่องจักรคงเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันของวัสดุชีวเคมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งลองกวิตี้เมชาบอลจึงถูกหลอมรวมกับเซลล์ในตำนานและฮีโร่มากมายการรับรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรไม่ได้ด้อยไปกว่าร่างกายมนุษย์ หากใครคำนึงถึงรสชาติของอาหารอันโอชะเครื่องจักรก็สามารถกินได้เศษอาหารสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ด้วยการออกแบบพิเศษ ตราบใดที่เซลล์รับรสถูกเพิ่มเข้ามาในระหว่างการออกแบบและการผลิตการรับประทานอาหารร่วมกับร่างกายของสื่อก็จะมีรสชาติเช่นกันเพียงแต่ร่างกายของสื่อมีขนาดใหญ่มากและการกินก็ไม่สะดวกนิดหน่อยจริงๆหนิงซีรู้ว่าหุ่นยนต์อายุยืนนั้นมีเซลล์รับรส นิโก้รู้สึกตื่นเต้นมากจนเธอไม่ได้สังเกตเห็นรอยยิ้มอันชั่วร้ายของหนิงซีเธอกล่าวต่อคุณรู้ไหมหนิงฉันพบว่าเทคนิคการสะท้อนกลับมีมนต์ขลังมากการถ่ายโอนจิตสำนึกเป็นเพียงขั้นตอนแรกของเทคนิคการสั่นพ้องเมื่อจิตสำนึกของฉันเข้าสู่สื่อหนึ่งรู้สึกว่าถ้าฉันเปลี่ยนเป้าหมายขององค์การสะท้อนไปยังสื่อก็จะมีการพัฒนาที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งคนยังจำเป็นต้องค้นคว้าต่อไปใช่หนิงซือพยักหน้าและถามว่าข้อกำหนดสำหรับการฝึกฝนเทคนิคการสั่นพ้องมีอะไรบ้าง ยิ่งพลังจิตยิ่งสูงก็ยิ่งดีใช่ไหมหรือเราต้องมีความสามารถพิเศษที่เข้ากันได้กับจิตสำนึกทางกล นิโก้อธิบายว่าเทคนิคการสั่นพ้องเพิ่งเริ่มต้นเรามีตัวอย่างข้อมูลไม่เพียงพอตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีคนที่มีความสามารถพิเศษบ้างไหม ในทางทฤษฎีจิตตานุภาพและการควบคุมจิตใต้สำนึกเป็นสองตัวบ่งชี้ที่สำคัญที่สุดสำหรับการปลูกฝังเทคนิคการสั่นพ้อง พลังจิตสามารถช่วยให้เราระงับการต่อต้านโดยสัญชาตญาณของจิตสำนึกทางกลในระหว่างการฝึกฝนเทคนิคการสั่นพ้องเพื่อป้องกันไม่ให้เราถูกหลอมรวมด้วยจิตสำนึกทางกล ผู้ที่ควบคุมจิตใต้สำนึกของตนได้ดีกว่าจะสามารถควบคุมจิตสำนึกของตนเองได้ดีขึ้นและพวกเขาจะสามารถประสานจิตสำนึกของตนกับจิตสำนึกเชิงกลไกได้อย่างรวดเร็วและสร้างเสียงสะท้อน นอกเหนือจากนั้นตามข้อมูลการทดลองของฉันมีเกณฑ์สำหรับการฝึกเทคนิคการสั่นพ้องจะเป็นการดีที่สุดถ้าความแข็งแกร่งทางจิตของคุณสูงกว่าสามสิบคะแนนหรืออย่างน้อยยี่สิบห้าคะแนนเมื่อนั้นพลังใจของคุณก็จะแข็งแกร่งพอที่จะมีคุณสมบัติในการดูดซึมจิตสำนึกทางกล หากความแข็งแกร่งทางจิตและจิตตานุภาพของคนคนหนึ่งไม่แข็งแกร่งเพียงพอหลังจากสะท้อนกับจิตสำนึกทางกลมีแนวโน้มมากที่พวกเขาจะถูกหลอมรวมด้วยจิตสำนึกทางกลและตายทันที อย่าคิดว่าฉันทำเสียงสะท้อนเสร็จภายในสามวันและถ่ายโอนจิตสำนึกได้สำเร็จนั่นเป็นเพราะฉันคุ้นเคยอย่างมากกับแกนกลางต้องห้ามฉันสั่งสมความรู้เรื่องนี้มาสิบเอ็ดปีแล้ว ตามแบบจำลองมนุษย์ที่มีพลังทางจิตวิญญาณประมาณสามสิบคะแนนภายใต้มาตรฐานของจิตตานุภาพและการควบคุมจิตใต้สำนึกจะใช้เวลาประมาณสองปีในการเลียนแบบความผันผวนของจิตสำนึกทางกลจะใช้เวลาอีกหนึ่งปีในการสร้างเอฟเฟกต์เสียงสะท้อนและตระหนักถึงการถ่ายโอนจิตสำนึก หลังจากฟังการวิเคราะห์ของนิโก้แล้วนิ่ง เอส เอช ไอ ก็มีความเข้าใจอย่างครอบคลุมเกี่ยวกับข้อกำหนดและความก้าวหน้าของเทคนิครีโซแนนซ์เขาขมวดคิ้วเพราะเขามีเวลาไม่เพียงพอ ตามที่นิโก้กล่าวโดยปกติจะใช้เวลา สาม ปีในการปลูกฝังเทคนิคการสะท้อนกลับให้สำเร็จ นอกจากนี้หลังจากที่จิตสำนึกถูกถ่ายโอนไปยังเมชา จะต้องใช้เวลาในการรักษาและเสริมความแข็งแกร่งของเมชาต่อไป ช่วงเวลานี้ไม่สั้นอย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นความสามารถในการผลิตหุ่นยนต์ในปัจจุบันบนดาวต้นกำเนิดยังไม่เร็วพอ ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆหนิงซือจะใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ปีในการฝึกฝนกองทัพจักรกลจิตสำนึกของมนุษย์ที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามสี่เดือนต่อมาหนิงซือจะต้องไปที่โลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์เพื่อมีส่วนร่วมในการเลือกลูกมังกรสวรรค์ หลังจากนั้นเขาจะต้องเข้าสู่โลกกว้างลึกลับเพื่อต่อสู้กับผู้ที่ถูกเลือกมากมาย เป้าหมายของเขาคือการได้รับ Seven Star Mechas ภายใน สี่ เดือนและได้รับพลังสำคัญของโลกเพียงพอที่จะอัปเกรดเวอร์ชันระบบเกมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างต่อเนื่อง